เราจะมาขจัดคราบเลือดที่ปลอกหมอนกันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบเลือดนะคะ เราจะทำให้ผ้าเปียกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะหยอด น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ขวดสีแดงลงไปก่อนนะคะ เป็นแชมพู นำร่องไปก่อนนะคะ ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ ลูกค้า หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำสีขาวฉลากสีน้ำเงินนะคะ หยอดตามลงไปค่ะ ใช้ขวดนี้ต้องระวังนะคะ ลูกค้ากัดมือนะคะ เราจะขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ถ้าเป็นคราบเลือดจะฟูๆอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ถ้าโดนกัดมือก็จะเป็นฟูๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่าได้ตามปกติก็หลุดออกไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งถ้าไม่ออกเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้สักสองสามครั้งนะคะ จนกว่าจะออกหมด หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย ลูกค้าดูนะคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยถ้ามันไม่ออกอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถหยอดได้อีกนะคะ เนี่ย บางทีมันฝังลึกอยู่ในผ้าค่ะ พอออกหมดแล้วไปซักตามปกติได้เลย นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ น้ำยาขจัดคราบเลือด ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ